เป็นแบบ Native American word เป็นเหมือนต่างหูออกมาข้างหลัง นี่มันแกรนด์แคนยอนจริงๆ ภูเขาแบบตัดนะคะ Colorado River นะคะ โอ้ my god ตรงนี้นี่คือสุดยอดอะสวยมาก สมชื่อจริงๆนะคะ แกรนด์แคนยอน
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
ทุกคนตอนนี้อันอยู่ระหว่างทางนะคะกำลังจะไปแกรนด์แคนยอนแต่ว่ามีคนแนะนำว่าให้แวะพวกดูงาน handcraft นะคะของชาวนาวาโฮนะคะก็คือNative American นะคะ ก็เลยแวะเขามี shop อยู่ตรงนี้เนาะ ลืมเอาไมโครโฟนลงมาไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินชัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นงาน craft นะคะจิวเวลรี่ของชาวนาวาโฮนะคะ ก็คือ Indian American นะคะ ที่เรารู้จักกันในนามคนไทยนะก็คืออินเดียนแดงนะคะ ก็เขาก็จะมีพื้นที่นะคะ ในการ มาขายของนะเขาบอกก่อนที่เราจะแวะไปแกรนด์แคนยอนก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งสักหน่อยนะคะ ดู งาน craft ของเขานะคะ ราคาก็10เหรียญนะคะ ไม่แพงนะ10เหรียญ3เส้น25เหรียญนะคะ มีพวกงานหินงานอะไรนะคะเขาก็มา สวยดีอ่ะ มีเป็นความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ฮาซานเขาชอบพูดคุยนะคะ ถามข้อมูลเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ โชคดี คนขายนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็น native เนาะ หมายถึงว่าเป็นคนพื้นที่นะคะ แล้วเขาก็อธิบายถึงต้นไม้ต้นนี้นะคะ ที่เราจะเห็นได้ที่ Flagstaff แล้วก็อันว่าน่าจะมีที่อื่นด้วยนะคะ เขาเรียกว่าต้น juniper นะคะ ซึ่ง juniper เนี่ยมีคน Indian American คนอินเดียแดงนะคะเขามาใช้ทำหลาย ๆ อย่างเลยนะ ตัวผลนะคะ เป็นตัว chipmunk อ่ะ rabbit เลยพวกนี้เขาก็จะตัวสัตว์ chipmunk อ่ะก็คล้ายๆกระรอกตัวเล็กๆอะค่ะ มันก็จะกินไอ้ผลนี้นะคะ แต่ว่าทาง ที่นี่นะเขาเรียกว่า Ghost Spirit something นะคะ ก็คือหมายถึงว่า เขาเชื่อว่ามันเป็น เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่ไว้สำหรับทำพิธีในการพวกไล่สิ่งชั่วร้ายนะคะ ปกป้องพวกวิญญาณร้ายพวกผีนะคะ ก็แล้วตัว seed นี้นะคะ เขาก็เลยเอามาดัดแปลงนะคะทำเป็นจิวเวลรี่ด้วยนะคะ ก็ เอานี่คืออันเดียวกันนะคะ เขาก็มาทำเป็นพวกเครื่องประดับนะคะ แล้วก็เนี่ยมันคล้ายๆกับ เครื่องรางของขลังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ อันนี้คือเราก็ไม่รู้เป็นนึกว่าเป็นแค่แบบ เป็นแค่เมล็ดพันธุ์พืชธรรมดานะคะ แล้วก็เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ นอกจากที่จะเขาเอามาใช้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะ เนื่องจากว่า landscape ที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งเนาะ ก็ใช้ประโยชน์สูงสุดจากต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยนะคะ โดยที่ อย่างไอตัวใบเนี่ยนะคะ เขาก็เอามาเผานะคะ แล้วก็ใช้ ash มันก็คือขี้เถ้าของมันนะคะ เอามาผสมกับ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็เหมือนต้ม น่าจะให้ในเรื่องที่เขาบอกนะ ให้เรื่องของสี แล้วก็ให้เรื่องของรสชาตินะคะ flavor นะคะ น่าสนใจ แล้วก็ตัวต้นตัวก้านนะ ก็เอามาจุดไฟได้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงนะคะ Is it natural or is like a
What they do is they gather up a bunch of natural stones, they compress them together with broken, shattered pieces of glass, and that's where you get the sparkle from.
If you want to pick one for me that meaning very good, like the very good stone, which one would you like to?
There's one there with the turquoise and amethyst at the end here.
This one?
This one?
Yeah.
Why this one?
The turquoise is actually the most sacred stone to the Navajo, and it's actually a protection stone also. Then the hematite and the amethyst, the purple stone, is actually a stone they use to keep negative thoughts and negative thinking away, things like that. Yeah.
Which one, baby?
I really like what he said about that one.
This.
This here is also aventurine with the ghost beads. The aventurine, as I was telling you, is a good luck stone and an adventure stone. And they also call it the gambler stone. <laughs>
คาสิโนเหรอ <laughs> เป็นแบบ Native American wearing beautiful เป็นเหมือนต่างหูออกมาข้างหลัง ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ นะคะ ซื้อมาแล้วนะคะ อันชอบอันเล็กๆนะคะ จะได้ใส่เนาะ แต่ว่าหินทุกอันที่เราเห็นนะคะ เขาก็มีความหมายนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละอันนะคะ แล้วก็อันเลือก ไม่ได้เลือกจากความหมายมาก เลือกจากดีไซน์นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะอันนี้ อันเล็กๆอันนี้นะคะ 10 เหรียญนะ ก็ประมาณ 300 บาทนะคะ แต่ว่าฮาซานจ่ายเพิ่มไปอีก เพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักนะคะ เราจ่ายไปในราคา 15 เหรียญนะคะ เขาก็งงๆว่าทำไมให้เพิ่ม แต่ว่าเขาให้ความรู้เราเยอะนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเยอะ ราคาไม่แพงก็ ต้อง สนับสนุนนะคะ local เราก็เคยเป็นแม่ค้าตอนอยู่ที่ไทยนะ ก็ต้องเขาเรียกอะไรอะ นั่นแหละ เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าเป็นพ่อค้าที่น่ารักมาก ให้ข้อมูลเยอะมากนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ดีใจ แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมัน <laughs> ปั๊มเดียวที่เห็นอยู่ ในแถวนี้นะคะ โอเค ระหว่างที่อาซานนะคะ จอดพักเติมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเจ้าของนะคะ ที่เขาขายไอตัวเครื่องประดับเนี่ยค่ะ เขาก็เล่าให้เราฟังว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ เรียกว่า Navajo Land ก็คือเป็นพื้นที่ของชาว Native American Indian นะคะ ก็คือชาวอินเดียนแดงนะคะ เขาอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็บริเวณ Navajo Land เนี่ยนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สหรัฐอเมริกา คืออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็จริง แต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ อยู่ภายใต้รัฐบาลของอเมริกานะคะ เขาก็จะมีกฎของเขาเองนะคะ มีตำรวจนะคะของเขาเอง เพราะว่าตอนที่เรามาเราก็สังเกต อุ๊ย ตั้งแต่เรามาอยู่อาริโซนาเรายังไม่เคยได้ยิน เปิดวิทยุอะค่ะ ยังไม่เคยได้ยินสถานีวิทยุของคนอินเดียนอเมริกันเลยนะคะ แล้วพอเราเข้ามาในเขตนี้เริ่มแบบวิทยุอะเปิดมาเริ่มได้ยินสัญญาณของตัวคนอินเดียนอเมริกันนะคะ ก็เลยแบบมีความสงสัยก็เลยถามเขา เขาบอกว่าใช่ตรงนี้มันเป็น nation ก็คือเป็นพื้นที่ของเขานะคะ โดยที่ว่า อยู่ในอเมริกาก็จริง แต่ว่าไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลของอเมริกันนะคะ ก็คือมีกฎของตัวเอง มีตำรวจของตัวเอง แล้วก็พื้นที่นี้ก็ไม่ใช่คนอเมริกัน เป็นเจ้าของนะคะ ก็คือเป็นชาวอินเดียนแดงนะคะ ที่เป็นคนที่มีสิทธิ์ในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งแม้กระทั่งร้านค้านะคะที่
<laughs> I thought you were recording.
จะมาขัดอะไรเนี่ย กำลังเล่าอยู่ <laughs> อ่ะ โอเค ก็พื้นที่ตรงที่เขาขายของนะคะ ก็ไม่ได้เสียเงินด้วยนะ เขาก็อนุญาตให้ขายของได้ฟรีไม่คิดตังค์นะคะ ก็ดีนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบร้อนแล้งนะคะ ก็ไม่ค่อยมีงานมีอะไรเท่าไหร่นะ ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าคนที่อินเดียนแดงที่อยู่ใน Navajo Land เนี่ย ก็จะมีประมาณ 3 ไม่แน่ใจว่า 300,000 กว่าคนหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมี job opportunity ที่นี่นะคะ คนก็จะออกไปทำงานกันที่อื่นนะคะ แล้วก็ร้านเขานะคะ ก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศด้วยนะคะ เช่นว่าเดี๋ยว พายุฝุ่นเข้า หรือว่าอากาศร้อนเกินไป หรือว่ามีหิมะตกก็มีเหมือนกันนะ แต่น้อยมากนะคะ แล้วก็ฝนตกก็มีน้อยมากเหมือนกันนะคะ ก็บางวันเขาบอกว่าไม่มีลูกค้าแบบขับรถผ่านเลยนะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเป็นช่วงแบบ High Season Low Season นะคะ ก็เป็นพ่อค้าอย่างนี้นะคะ ก็ต้องนั่นแหละขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะชีวิต แต่ก็นั่นแหละค่ะ เป็นข้อมูลความรู้ที่ถ้าเราขับผ่านไปเราก็จะไม่รู้เลยนะ ก็ได้มาเรียนรู้กับ ชาว local นะ ก็คือเป็น native นะคะ Indian American แบบจริงๆนะคะ ก็ดีค่ะเพื่อนๆ เวลาไปเที่ยวไหนนะ ก็คอยสังเกตคอยแวะดูนะ เราก็เผื่อจะได้เรียนรู้อะไรไปในระหว่างทางนะคะ โอเค เดี๋ยวแอนกับภาษานะคะ จะขับรถมุ่งหน้านะคะ ไปที่แกรนด์แคนยอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นค่ะ
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and I learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงตรงทางเข้าแล้วนะคะ Grand Canyon นะ ซึ่งแอนกับอาซานนะคะ เรามีบัตรให้ดูบัตรก่อนนะคะ อันนี้นะคะถ้าใครเที่ยวอเมริกานะคะ แล้วก็จะไป plan จะไป National Park ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อบัตร Annual Pass นะคะ รายปีเนาะราคาประมาณ 80 เหรียญ เข้าได้ทุก National Park นะคะ ก็ต้องครอบคลุมที่นี่ด้วย ก็ถ้าสำหรับคนที่มาเที่ยวแล้วไม่มีบัตร National Park นะคะ ก็ต่อรถ 1 คันนะคะDay Pass 7 วันนะคะ สามารถเข้าออกได้ 7 วันเนี่ย ราคาอยู่ที่ 30
35.
อ๋อ 35 เหรียญนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จอดรถเรียบร้อยนะคะ เดินมาเที่ยวที่จุดแรกนะคะ ที่นี่เรียกว่า Desert View Tower นะคะ อาจารย์อ่านมาบอกว่ามีอายุประมาณ100 ปีนะคะ
I'll never roam no more.
นี่มันแกรนด์แคนยอนจริงๆ
Gather round you good time boys, listen to my song. May not know better, but I know you know right from wrong. Buy yourself a postcard so you can see the lights of town and find yourself.
แล้วก็ต้นนี้นะคะจำได้ไหมที่เมื่อต้นคลิปนะคะแอนไปดูตัวจิวเวลรี่นะคะ ที่เขาทำต้น juniper นะคะ ที่เขาบอกว่าชาวอเมริกันอินเดียนเนี่ยเขาเอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ นี่ก็คือต้นของมันนะ ก็ว่าแล้วว่าทำไมเขาเอามาจุดไฟได้นะคะ มันคล้ายๆกับกระดาษเลยอะเนี่ยเป็น feel แบบกระดาษนะคะ มันเชื้อเพลิง นี่เอาไว้ติดไฟนะ นี่คือต้นของเขาค่ะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งของตัว tower นะคะ ก็มาเห็นอีกวิวหนึ่ง ภูเขามาตัดนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ มันเป็นร่องนะคะ ไม่รู้เห็นเป็นเพื่อนๆในรูปอ่ะ มันเป็น it's like a canyon over there too มันพื้นมันแตกลงนะคะ โอ้ baby look เข้ามาดูดาวกันด้วยนะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เพื่อนๆนั่นก็เป็น Colorado River นะคะ ว้าว ว้าว เขาทำ อันนี้เป็นด้านล่างของตัวหอคอยนะคะ ให้มาดูวิวได้ สำหรับคนไม่อยากร้อนๆนะคะ อ๋อ นี่เป็นทางขึ้นนี่นะ แต่เขาไม่ให้ขึ้นนะ อ๋อ นี่คือทาง น่าจะเป็นทางที่ขึ้นไปบนหอคอย นี่เขาไม่ได้เปิดทางนี้ให้ขึ้นนะคะ แต่เหมือน
Yeah, that used to be a well.
บางช่วงเขาเปิดให้ขึ้นไปนะ แต่คงขึ้นไอ้ข้างนอกนะคะ นี่น่าจะเป็นปิดไปแล้วเพราะว่าเขาติดพัดลมแล้วนะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นเวลนะคะ ก็คือเป็นบ่อน้ำแล้วก็อันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลย อันนี้เรียกว่า reflectoscope นะคะ reflectoscope ก็คือเป็นเขาเรียกว่า black mirror นะคะ เป็นกระจกสีดำ ซึ่ง material ที่ทำไอตัวกระจกเนี่ยนะคะ ทำมาจาก black onyx นะคะ อันก็ไม่แน่ใจนะภาษาไทยคืออะไรนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแร่อันหนึ่งนะคะ ที่ว่าเขาน่าจะไป อันว่านะ น่าจะไปทำให้มันเป็นผงนะคะ แล้วก็มาอัดอย่างเงี้ยนะ เป็นกระจกให้มัน reflect สะท้อนได้นะคะ ซึ่งเขาอะเขียนเอาไว้นะคะว่าพวกศิลปินนะคะ ที่ว่าสเก็ตภาพพวกวิวอะไรพวกเนี้ยใช้ไอตัว black mirror ที่ทำจาก onyx เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนคล้ายกับเนี่ยจัดเฟรมนะคะ มันสะท้อนเงาได้แบบ sharp แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรคมชัดมากนะคะ ซึ่งศิลปินเนี่ยสมมติถ้าแอนเป็นศิลปินใช่ไหมคะแอนวาดรูปเงี้ยแอนก็จะตั้ง canvas ไว้สำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่ง sketch paint ไปนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเนี่ยเห็นไหมสมมุติว่าแอนอยากจะจับภาพตรงแบบภูเขาลูกนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้กระจกเนี่ยสะท้อนนะ เราไม่ต้องไปนั่งเอาตาสู้แสงแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเขียนเอาไว้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาบอกว่ามันจะไอกระจก Black Mirror เนี่ยนะคะ มันช่วยสะท้อนทำให้ถ้าเรามองไปที่ตัววิวนะ มันจะอาจเห็น detail ไม่ชัดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า reflect พอมันมาขึ้นที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามันจะเห็นเป็นพวกลายอะพวกเส้นชัดขึ้น แล้วก็ทำให้แสงแล้วก็สีนะคะมันพ็อปก็คือเห็น detail ได้ง่ายขึ้นนะคะ เฮ้ยเท่มากเลยอะ สุดยอด โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อันก็มาอยู่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Moran Point นะคะ สวยมาก คนน้อยด้วยนะคะที่นี่นะ ลงไปดูข้างล่างสิ สวยมากเลย ว้าว Be careful.
Feels great too.
ลมแรงมากนะคะตรงนี้ โอ้ว้าว ค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่ชื่อว่า Moran View Point นะคะ สวยมากๆเลยนะคะและเห็นแคนยอนแบบตรงที่เราไปตรงหอคอยนะ แต่ว่าเงียบแล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ ดีมากๆเลย แอนนะคะ ตอนที่ไปตรงไอจุด Information Center นะคะ เขาก็เล่าว่านะคะมันตรงบริเวณนี้นะคะ มันเคยเป็นทะเลมาก่อนนะคะ ก็ ที่เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นร่องแคนยอนอย่างนี้นะคะ มันเกิดจากว่าน้ำทะเลค่ะ มันขึ้นลงขึ้นลงเนาะ ถ้าเห็นตัวหินนะคะ ที่มันเป็นแบบ ridges ก็คล้ายๆกับเป็นเส้นๆนะคะ มันก็คือ โชว์ให้เห็นว่าในสมัยก่อนเมื่อประมาณ 12,000 ล้านปีนะคะ มันมีน้ำพัดเซาะนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงก็เลยจะเห็นเป็นตัวคล้ายๆกับคลื่นน้ำนะคะ ที่เป็นตัว สร้างให้มันปรากฏขึ้นนะคะ ให้เราได้เห็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็นี่ขนาดยังไม่ใช่ Grand Canyon Canyon View นะ เดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดสุดท้ายนะที่เราจะไปวันนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าก่อนที่แอนมา ออกจากตัว tower ค่ะที่หอคอยนั่นนะคะ ได้มีโอกาสนะคะคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลตัว park นะคะ Grand Canyon เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า Navajo Land เนี่ยจริงๆก็เป็น nation ของชาวอเมริกันอินเดียนก็คืออันจะเรียกว่าอินเดียนแดงแล้วกันเนาะง่ายๆนะคะ ก็ มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นของเขา แล้วก็พอช่วงที่ล่าอาณานิคมใช่ไหมคะ แล้วอเมริกาเนี่ยเข้ามายึดนะคะเขาก็มายึดครองพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการแบบขับไล่ในประเทศนะคะ คนที่เป็น native อะที่เขาอยู่มาก่อนนะคะ แล้วก็ให้ย้ายออกไปที่อื่นนะ ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดในอดีตนะคะ ที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ทาง รัฐบาลนะคะ ซึ่งตัว Grand Canyon เนี่ยเขาบอกว่ามันยังขึ้นอยู่กับตัว Federal Government นะคะ ก็คือยังเป็นของอเมริกาอยู่นะถึงได้ประกาศเป็น National Park นะ American National Park นะคะ ซึ่ง เขาก็พยายามนะคะจะแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือความผิดพลาดในอดีตที่มันเกิดขึ้นนะมันแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ขับไล่เขาออกไปตอนนี้ก็ เหมือนแบบพยายามอยากจะแก้ไขนะคะ ก็คืออยากจะเชิญให้เขากลับเข้ามาที่บ้านนะคะ อาจจะไม่ได้แบบให้มาอยู่อาศัยแต่ว่าให้มาทำมาหากินหรือว่ากลับมาที่ ถิ่นกำเนิดของเขานะคะ ซึ่ง อดีตนะคะที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าในบริเวณ Navajo Nation เนี่ยนะคะ มันก็จะมีชนเผ่าอยู่ประมาณ 11 ชนเผ่าได้นะคะ แต่ว่าทั่วอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วนี่ก็มี หลายชนเผ่านะคะ ก็น่าจะเป็นร้อยนะ แต่อยู่กระจายกระจายกันไป แต่แค่ในบริเวณเนี้ย Navajo Nation เนี่ยก็จะมีประมาณ 11 ชนเผ่า แล้วก็ตรงจุดที่ก่อนที่เราจะเดินเข้าหรือออกทางไอตัว tower ที่เราไปกันนะคะ เขาก็เปิดให้กับคนที่เขาเคยอยู่ที่นี่นะคะ หรือว่ามีเชื้อสาย คนอินเดียนแดงที่นี่นะคะ เขาก็ให้มาขายของนะคะ แล้วก็ให้มาเหมือนคล้ายๆกับเผยแพร่หรือเปล่าวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมานะคะ ซึ่งก็ดีนะคะ ในอดีตเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ ไปยึดเขามาแล้วใช่ไหม แล้วไปไล่เขาออกจากพื้นที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นนะคะ ก็ประสานความสัมพันธ์นะคะ ก็นั่นแหละแอนก็ไม่รู้จริงๆเลยนะว่าคนอินเดียนอเมริกันเขาจะคิดยังไงนะคะ เพราะว่าสำหรับเราอะแกรนด์แคนยอนมันก็เป็นเหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าเออมันสวยงาม แต่สำหรับคนที่เขาเกิดที่นี่มันเป็นบ้านเกิดเขานะคะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่า คน อินเดียนแดงเนี่ยเขามีความเชื่อนะคะว่าที่นี่นะคะเป็นที่แบบ ถิ่นกำเนิดเขาเกิดมาจากแบบดินน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อของเขานะคะคือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษเขานะคะ แล้ว พอมีคนมายึดครองไปอย่างนี้เนาะแล้วก็ เศร้านะคะ แต่ก็สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะก็ดีค่ะที่ยังมีความคิดที่จะแก้ไขนะคะ ในปัจจุบันให้มันดีขึ้นนะคะ โอ้ฮัสซานไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า ฮัสซาน อยู่ตรงนี้นะอยู่ไกลๆตรงนู้น เดี๋ยวเราเดินไปหาฮัสซานกันค่ะ โห แต่ว่าหินตรงนี้ลื่นนะเนี่ย ต้องเดินระวัง โอ้ my god สวยมาก สวยมากนะคะจุดนี้นะ Moraine Viewpoint นะคะ แอนก็ไม่รู้ว่า Grand Canyon like Grand View Grand Canyon อะไรนะคะมันจะสวยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตรงนี้นี่คือสุดยอดอะแล้วความสุดยอดคือว่ามันเป็นที่นั่งได้ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะเพื่อนๆ คือดีงามมากเลยอะถ้าใครมาเที่ยวแกรนด์แคนยอนก็แนะนำนะคะ ลองมา นั่งถ่ายรูปนะคะนั่งดูบรรยากาศ นะตรงจุดนี้นะคะอันว่า สุดอะนี่คือแบบสุดไม่ต้องไปคอยแบบว่าหลบคนนะคะ นี่มัน ว้าว สวยมาก สมชื่อจริงๆนะคะแกรนด์แคนยอน เป็นหนึ่งใน list ที่อันเชื่อว่าหลายๆคนนะก็อยากจะมาเยือนนะคะ การออกมาแบบท่องเที่ยวแบบนี้นะก็ข้อดีนะคะเลยก็คือได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะเปิดโลกนะคะ ที่เราไม่เคยแบบ รู้มาก่อนนะคะมาเรียนรู้ แล้วก็แอนกับประสานชอบทำมากที่สุดนะเวลาเราเดินทางท่องเที่ยวก็คือการที่ว่าเรา ชอบสังเกตนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความอยากรู้อยากเห็น <laughs> ก็จะคอยแบบถาม คนนู้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารประวัติเมือง ธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เราชอบพูดชอบคุยนะคะก็ ไอการเรียนรู้ของเราส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากการอ่านเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เราชอบเรียนรู้ มา จากคนพื้นที่นะคะที่เขาเป็นคนพื้นที่จริงๆนะ ว่าบางทีเราเรียนหนังสือเนาะเรียนประวัติศาสตร์เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มันอยู่ที่ว่าใครใหญ่นะตอนนั้นแล้วก็ ใครเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนั้นนะคะคนนั้นก็จะมีอำนาจในการสร้างตัวละครอะไรต่างๆให้มันดูแบบ ดูดีนะคะแต่ว่าพอเรามาเจอกับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่จริงๆมันเป็น ที่เขาอยู่อาศัยจริงๆเขาเกิดที่นี่โตที่นี่นะคะมันบางทีก็คนละเรื่องกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากพวกใน หนังสือหรือว่าในอินเทอร์เน็ตค่ะนี่ก็นั่นแหละข้อดีนะคะของการออกมาท่องเที่ยวเนาะทำให้เราเรียนรู้นะคะวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็มาเห็น ภาพความสวยงามอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ Grand Canyon นะคะอันก็แนะนำเลยนะควรมานะคะจุดนี้ เป็นจุดที่ สวยงามอลังการเงียบ แล้วก็จะได้ภาพสวยๆนะคะเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวแอนจะหลังจากนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆไปอาจจะขับรถผ่านไปดูไอ้ตรงจุดที่ว่าเขาว่าเป็นจุด พีคของเขาอะ Grand Canyon View Point อะไรเนี่ยนะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าเรา จะหยุด ถ่ายอะไรมากน้อยแค่ไหนนะก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
Don't answer the phone, spending the days on my own, then repeats this for weeks to come. I don't care what I miss, 'cause my life is dismissed. I keep searching for my bliss. It took days to finally start writing songs, but now it's begun. I go, oh, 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 I go, oh, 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 oh.